น้ำหมกหน่อไม้จ้ะ ผลไม้นี่เราแทบจะไม่ต้องปอกเลย
เยอะใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เยอะมาก
เยอะ เยอะจน
เยอะมาก ใช่ เยอะจนงงเลย
เยอะจนงงก็ต้องเรียงก่อนค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
มันเยอะมากดูดิ อนุโมทนาบุญนะคะ
อ้าว แดง
เอาแต่ขนม ขอโทษค่ะ ขอโทษ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนหลากสีของวัดนะคะ หลาย ๆ ท่านเขาเอามาทำบุญวันนี้นะสีสันสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยา อันนี้เครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียง สวยงาม ไปยังสิละ Alles gut ลูก Alles gut.
จะให้ถ่ายแต่อาหารหรือจะให้ถ่ายหน้าอ้วนไปด้วย
พอแล้ว
เอาหน้าอ้วนไปทำปกดีไหม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเต็มหน้า เต็มเต็มจอไม่ได้เต็มหน้า
ก็เป็นนางแบบให้หน่อยไม่ได้เหรอเออนางแบบวัดนะ
ได้ เหนื่อย
อ่ะ ถ่ายเขา
ไม่เป็นไรเพื่อนเก๋
ว่าจะมาเอาถุงแล้วเนี่ย